เรามาเที่ยวซีคอนสแควร์นะคะ แล้วตอนนี้เรากำลังจะกลับไปที่ สำโรงสมุทรปราการค่ะ เดินอยู่บนสกายวอล์คค่ะตอนนี้ ดูบรรยากาศข้างล่างหน่อยนะคะ แสงสีซีคอนยามค่ำคืนนะคะ เราอยู่บนสกายวอล์กนะคะ สถานีสวนหลวงรเก้าค่ะ มองไปเห็นพาราไดซ์นะคะ ปกติเราไม่เคยมาอยู่ตรงนี้ในเวลานี้เลยนะคะ แต่ว่าเออพอมีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมันทำให้เรา เข้าถึง ในย่านนี้ได้ง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวค่ะ เราขึ้นมาจากสำโรง เราก็เดินเดินเดินมาเรามากินข้าวกินกาแฟที่นี่ มาเดินเที่ยวที่นี่ดูอินเวนต์ต่างๆนะคะ สนุกค่ะ บรรยากาศชิลๆเลยนะคะ มีผู้ใช้บริการเดินไปเดินมาในสถานีนะคะ ตรงนี้เป็นตลาดตลาดนัดรถไฟนะคะ เนี่ยค่ะสถานีสวนหลวงรเก้า ของรฟมนะคะ เรามาหยุดชมบรรยากาศค่ะ อันนั้นเป็นซีคอนสแควร์นะคะ เมื่อกี้เราเดินขึ้นมาจากสกายวอล์กทางด้านนั้น นี่นะคะ แล้วเราก็เดิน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 มาเรื่อยๆ เนี่ยเดี๋ยวก็กำลังจะเข้าตัวสถานีแล้วค่ะ Paradise Place นะคะ มีไฟวิบวับวิบวับสวยงาม Paradise Place แล้วก็ Paradise Park นะคะ สวยไหมคะ เราแตะบัตรเข้ามาในสถานีแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปที่ชานชาลากันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขึ้นมาถึง ด้านบนแล้วค่ะ
For safety reasons, please allow passengers to leave the train first before boarding.
ไม่ทันอ่ะ
In case of overcrowded train,
เข้าไปแล้ว
please stand behind the yellow line and wait for the next train.
เราต้องรอ ขบวนถัดไปแล้ว ค่ะ
Thank you.
รถไม่แน่นนะคะ เกือบจะสองทุ่มแล้วล่ะ พอวิ่งถึงสองทุ่ม ขอตามไปดูหน่อย <laughs> สวยไหมคะ อันนั้น Paradise Place นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นวิวทางด้านถนนศรีนครินทร์แถวซีคอนสแควร์ เสรี Paradise Park Paradise Place นะคะ ยามค่ำคืนเกือบสองทุ่มแล้วค่ะ วิวด้านล่างนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่สถานี รถไฟฟ้าสีเหลือง ที่สวนหลวงรเก้านะคะ วันนี้เรานั่งมาจากสำโรง มีบันไดเลื่อนนะคะ บริการผู้โดยสารด้วย ใครอยากออกกำลังก็มีบันไดธรรมดาด้วยนะคะ ฝั่งนู้นก็มีผู้โดยสารรอไปฝั่งหัวหมากนะคะ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็เนี่ยค่ะ สวนหลวงรเก้านะคะ ให้บริการมาตั้งแต่วันที่สามแล้วนะคะ สาม สี่ ห้า หก วันนี้วันที่หกแล้วนะคะ ก็สี่วันแล้ว เป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะเพื่อนๆ มีโอกาสมาเที่ยวกันนะคะ เอ๊ะ เราได้ยินเหมือนเสียงรถวิ่งมาอีกแล้ว นั่นแน่ ฝั่งนู้นนะคะ อันนี้ก็คือหัวหมาก นะคะ หัวหมากค่ะ เขาก็บอกอยู่ว่าหัวหมาก เดี๋ยวเรารอฝั่งบ้านเรานะคะ เราจะไปสำโรงค่ะ รถก็สวยนะคะ ทรงปัดเปรียวดี มีฉายาว่าน้องเก๊กฮวยใช่ไหมคะ เห็นในสื่อเขาเรียกกัน น่ารักนะคะ เข้าใจตั้ง เดือนนี้ฟรีทั้งเดือนเลยนะคะ เพื่อนๆที่อยู่แถวนี้หรือสามารถมีโอกาสก็มาเที่ยวกันได้บริการ เก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มค่ะ แต่ก็มีผู้โดยสาร เอ่อ ประชาชนขอนะคะ ขอเป็นหกโมงเช้าถึงสองทุ่ม เผื่อว่าน้องๆนักเรียนเอ่ย คนทำงานเอ่ย จะได้ เอ่อ ได้ใช้บริการนะคะ ระหว่างรอรถค่ะ ยามค่ำคืนนะคะ วิวก็แตะแปลกตาดี เพราะว่าเราไม่เคยมองเห็นวิวมุมสูง เอ็ม อาร์ ที สีเหลืองนะคะ เชื่อมต่อกับสีเขียวที่ เอ่อ บี ที เอส สำโรง บรรยากาศในสถานีค่ะ รถมาแล้วค่ะ เดี๋ยวดูบรรยากาศผู้โดยสารขึ้นลง นะคะ ไปค่ะไป ภายในรถนะคะ ช่วงหัวรถนะคะ เราลองดูไปข้างล่างนะคะ กำลังจะเข้าสถานีสีแบริ่งค่ะ
ไปว่าเราไปสองไม่ว่าแต่เข้าใจว่าเรามานี่
ที่ปัดน้ำฝนอันเบิ่มเลย <laughs> ไม่ได้เห็นตอนเขาวิ่งตอนฝนตก แล้วก็ใช้ที่ปัดน้ำฝนนะคะ หน้ากระจกในรถนะคะ มองออกไปก็จะเห็น สีแบริ่ง ข้างในเขาก็เป็นแบบหัวจรวดเลยอะค่ะเนี่ยค่ะ เหมือนอยู่ในยานอวกาศ
สถานีต่อไป ศรีดา Next station ศรีดา
ข้างล่างเห็นท้ายรถแดงๆกันนะคะ วิ่งไปเบรกไปอะค่ะ รถนี้ไม่มีคนขับนะคะ เนี่ยหัวรถนะนะคะ แต่จะมีเจ้าหน้าที่คอย ยืนดูแลในระยะแรกๆอะค่ะ เดี๋ยวถ้าทุกอย่างอยู่ตัวก็ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ทั้งหมด Just Urban อะไรเข้าอีกสถานีหนึ่งแล้วค่ะ
ศรีดา
บนสถานีเงียบๆแล้วนะคะ เพราะว่าจะสองทุ่มแล้วค่ะ รู้สึกวันนี้เราจะเก็บเป็นขบวนสุดท้ายอะค่ะ ไม่มีใครแล้วนะคะ เพราะว่าจะสองทุ่มแล้ว ศรีเทพานะคะ
ศรีเทพา ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนพิงขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดเกาะห่วง ราว หรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ
เสียงผู้ประกาศเขาเพราะดีนะคะ
Attention! Please move inside the train, away from door area. Do not lean against benches and hold rails, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you.
อีกประสบการณ์หนึ่งนะคะ เราอยู่เป็นขบวนสุดท้ายเลย เพราะว่าจะสองทุ่มแล้วค่ะ เป็นไงนะคะ เหมือนอยู่ในยานอวกาศไหมคะ หัวรถท้ายรถเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
สถานีต่อไป ทิพวรรณ Next station ทิพวรรณ ทิพวรรณ
และยังมีเพื่อนๆบางส่วนรอขึ้นรถนะคะ เจ้าหน้าที่ที่ยืนคุมรถอยู่นะคะ น่ารักจังเลย ให้บริการดีมากค่ะ ไม่ได้ขับนะคะ แต่ก็คือยืนคุมอยู่เผื่อมีสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ ถึงสำโรงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมลงกันนะคะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ
เห็นไฟไกลๆนู่น สี เขียวค่ะ
This train terminates at this station.
นี่สีเหลืองกำลังเทียบท่า
All passengers please exit the train.
เราเคยมองจากสีเขียวมาไกลๆนะคะ
Thank you.
เราก็จะเห็นสีเหลืองค่อยๆเคลื่อนเข้าสถานีแบบนี้แหละ ไม่น่าเชื่อนะคะ วันนี้เราได้มาอยู่ในรถแล้วแหละ ไปค่ะ เดี๋ยวเราลงรถกัน
นี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้
บรรยากาศภายในรถนะคะ
ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ
เที่ยวสุดท้ายค่ะ เที่ยวสุดท้ายค่ะ เที่ยวสุดท้ายจากสำโรงไปหัวหมากนะคะ อันนู้นสีเขียวค่ะ อันนี้จะเป็นเอ่อ Imperial World Big C นะคะ แล้วก็นั่นคือสถานี บี ที เอส สำโรงนะคะ สีเขียวค่ะ แล้วก็ลิงก์มาที่นี่นะคะ สีเหลือง น่ารักไหมคะ จากสีเขียวมาสีเหลืองเดินนิดเดียวเองค่ะ เดินนิดเดียวเอง อันนี้เป็นขบวนสุดท้ายแล้วนะคะ จาก ตรงนู้นสีเขียวนะคะ สีเขียวนะคะ เดี๋ยวพอเราลงจากชานชาลาเนี่ย เราก็จะเดินสกายวอล์กลิงก์ไปขึ้นสีเขียวกลับบ้านค่ะ ตอนนี้สีเหลืองให้บริการถึงสองทุ่มนะคะ อันนี้จะเป็นเที่ยวสุดท้ายจากสำโรงเขายืดหยุ่นนะคะเนี่ยสองทุ่มกว่าแล้วเนี่ยยังรอผู้โดยสารอยู่เลย น่ารักมากเลยนะคะ อันนู้นเป็นสีเขียวค่ะ อันนี้เขาวิ่งยาวๆไปเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่รับชมกันมา ติชมได้นะคะ คงขอสวัสดีกันไปที่เท่านี้นะคะ ละไม่จ้าจ้ะขอบคุณมากๆนะคะ ดูเจ้าหน้าที่น่ารักไหม ยังมาทักเราอีกว่าไม่ขึ้นใช่ไหมคะ เดี๋ยวรถจะออกแล้วนะ ขอบคุณเจ้าค่ะ คุณเจ้าหน้าที่น่ารักจังเลย แล้วขอลาทุกคนไปที่เท่านี้นะคะ ติชมเข้ามาคุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ